ครับโอ้มื้อนี้บ่าวต้องก็ มารีวิวกระโจมเนาะครับเนาะ อ่า เป็นรังสรรค์ทำขึ้นมาเองครับมีขนาด อ่าใส่เล็กใส่น้อยใส่ใหญ่สามารถสั่งได้พี่น้อง นะครับ ประตูปิดเปิดนะครับเนาะคิดเบิ่งนะครับเนาะ อ่า ขนาดกล้องส่องยังแทบสิบ่เห็นเนาะครับเนาะใส่นกเข้าไปนี่แฮงเนียนครับอ่าตัวค้อนนี่ นี่ครับค้อนตัวนี้นี่บ่าวต้อง เฮ็ดไว้สำหรับอ่าเวลาใส่นกแล้วก็หิ้วนะครับเนาะ นี่ครับออกแบบหูหิ้วนะครับเนาะเวลาใส่เฮาพับลงครับ ครับ เป็นแบบสปริง เด้งดึงเด้งดึงพี่น้อง บ่มีบุบครับนี่ครับ ฟันลวดได้ขนาด หมอเจาะได้พี่น้องนี่ครับ ครับ อ่า ว่างจังซี่นี่แทบบ่เห็นเลยพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวบ่ต้องฟังวางฟางให้เบิ่งพี่น้อง ครับเบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องอ่า สำหรับคนงบน้อยพี่น้องงบน้อย งบบ่หลายครับ อ่า คือนกดินมันแพงจังซี่เนาะครับเนาะอ่าอาจสิราคาสูง ผู้ลางคนหาเงินง่ายผู้ลางคนหาเงินบ่ยากจังซี่เนาะครับเนาะอ่า เพิ่นก็อยากเล่นก็ใส่กระโจมทีมงานที่ไปนำผมนะครับเนาะ อ่าเพิ่นเป็น ที่ไปนำผมเห็นคลิปลงประจำนะก็ ย่างเพิ่นจนบ่มีหม้องสิขังเพิ่นก็เล่นนกกระโจมล่ะพี่น้อง ใส่ขึ้นมานของบ่าวต้องนะครับเนาะ อ่าเพิ่นก็ปัก นี่คือรังสรรค์ออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่ายามใส่ลงดินแท้ๆถอดค้อนออกพี่น้องถอดค้อนให้นกย่างอยู่พื้นข้างล่างครับ ประตูปิดเปิดขนาดกว้างพี่น้องนะครับ ครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อทักมาครับผมมักใส่เล็กใส่ใหญ่ใส่น้อยใส่กลาง สั่งได้หมดครับ นะครับ กระโปรงน้ำโปรงอาหารนี่ครับเวลาใส่แท้ๆก็ถอดออกพี่น้อง เบิ่งโลดพี่น้องเบาบางข้างใด น้ำหนักเบานะครับเนาะบ่หนักพี่น้องบาง รังสรรค์มาจากประสบการณ์จริงครับพี่น้อง นะครับ ขนาด ใหญ่กระทัดรัดพี่น้อง นะครับ วางลงขี้ดินนี่ก็คือแทบสิเบิ่งบ่ออกนะครับเนาะ อ่า ตามประสบการณ์ได้ที่ไปต่อนกกระโจมนำกันเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นใช้เห็นว่าบ่มีหม้องสิขังแล้วเพิ่นว่า เฮ้า ครับผม อันนี้ก็สิส่งไปให้ อ่า เอฟ ซี ทางนครศรีธรรมราชเนาะครับเนาะ ทางนั้นเขาเจ้าเป็นสวนยางสวนปาล์มพี่น้อง อ่า สวนยางสวนปาล์มนี่ อ่า นกเหยี่ยวค่อนข้างสิหลายเนาะครับเนาะ ค่อนข้างหลาย อ่า เพิ่นก็เลยมาสั่งกระโจมของบ่าวต้องนะครับเนาะ เฮ็ดให้พิเศษครับ ดีไซน์ อ่า บางเบา นะครับ ใส่วางไว้นี่แทบบ่เห็นนะครับ เห็นนกต่อ อันนี้คือจากประสบการณ์ออกแบบจริงจาก อ่า ทีมงานที่ไปต่อกระโจมนำกันเนาะครับเนาะ อ่า อุปกรณ์ที่เพิ่นสั่งก็สิมีกระโจม กระโจม ครับ ขาด ขาดบ่ได้พี่น้อง นะครับ อ่า ขึ้นมานบ่าวต้องพี่น้อง ขึ้นมานบ่าวต้องหนึ่งนะครับ นะครับ อ่า เพิ่นสั่งลักไปนำเนาะครับเนาะ ครับ ลักสแตนเลสเนาะครับเนาะ รุ่นนี้ขนาดหกนิ้ว ตอกหัวบ่แตกหัวบ่บี้ครับ เหมาะสำหรับหน้าแล้ง ดินแก่นๆ ดินแข็งๆพี่น้อง อ่า อันนี้ก็สิเป็นด้านถุงใส่เสลยเนาะครับเนาะ อ่า ถุงใส่นกป่านะครับนี่นะครับ เพิ่นเอาเป็นชุดเลยครับเนาะ ชุด อ่า เชือก เชือกผูกขาครับ นี่ครับ เชือกผูกขาเพิ่นเอา อ่า สีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับนั่นนี่ครับ แดงเขียวน้ำเงินพี่น้องนะครับ อ่า พร้อมไข่จิ้งจกพร้อมใช้งานสามเส้นพี่น้อง อ่า ให้อะไรเป็นผ้าลายพรางพี่น้องนี่ครับ นะครับ ผ้าลายพรางนำครับ โอ้โห แล้วก็เป็น อ่า ผ้าลายพรางครับผม ผ้าลายพรางเนาะครับเนาะ ครับ อ่า อันนี้แถมครับผม แถม แถมให้เวลายืน ยืนค้อนเวลาไปต่อหิ้วไปนะครับเนาะ แต่ว่าไปฮอดเราก็ดึงออกนะครับเนาะ นี่แถมเนาะพี่น้องเนาะ แถม ครับ เอา จังใดก็รอรับเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ